มึงแรงไปแล้ว
ไม่ได้แรง
มึงไม่เล่นตามมุกไงมึงไม่เล่นตามมุกไง
อ๋อก็ตอนซ้อมก็เล่นอย่างนี้
เล่นตอนไหน
ก็เล่นตอนนี้ไง
เอาเนี่ยไม่ต้องถ่ายมึงแรงกูจริงอ่ะ เอ้า ไม่เกรงใจพ่อมึงด้วยมึงร้องไห้ไหม
ใครร้อง ฝุ่นเข้าตา
เฮ้ยเดี๋ยวน้ำตามันไหล
เป็นเพื่อนกันเพื่อนกัน หยอกกันอยู่แล้วเพื่อน รักป่ะ
รัก
รักมากไหม
รัก
รักป่ะ
รักรัก
กูรักมึง
เออเออ กูก็รักมึง
รักเหมือนเดิม
อืมรักหมดเลย
ไอ้เกลือ พูดสิ
ไอ้เกอ
รักมึงเพื่อนแต่มึงต้องรับผิดชอบของกูนะ
เออ
เออเลิกแล้วต่อกันปะ
กูกลัวจะติดใจไงเนี่ย
ไม่โกรธถามว่าโกรธไหม
ไม่โกรธไม่โกรธ
โกรธไหม มีนิดๆไหมถามจริงมีนิดๆ
ไม่
เขาบอกมาในแก๊งสามชาติมัมเท่งนง เขาถามว่ารักใครมากที่สุดจะพูดว่าไง
พี่หน่ง
กูเนี่ยให้มุกมึงตลอดเลย กูคิดว่าจะมีชื่อกูนำหน้า
ไม่มี
ไอ้โหน่งก็ตบมึง ทำร้ายจิตใจมึง แต่มึงก็ยังรักเขา
ถามใหม่ดิถามใหม่